สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟทุกท่านนะครับนี่คือบรรยากาศหน้าสถานีรถไฟมหาชัยนะแล้วก็เป็นบรรยากาศที่คล้ายๆสถานีรถไฟแม่กลองนะครับผมอาจจะมีตลาดเล็กๆอยู่หน้าสถานีก็ขายพวกผักสดผลไม้อาหารคาวอาหารทะเลต่างๆนะ นี่ก็บรรยากาศในช่วงที่รถไฟยังไม่มานะครับผมก็อาจจะมีร้านต่างๆเนี่ยกางร่มอยู่บริเวณนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดูบรรยากาศในช่วงที่รถไฟจะเข้ามานะ ก็ร้านต่างๆก็จะเก็บร่มนะ ก็จะบรรยากาศคล้ายๆกับสถานีแม่กลองนะแต่อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่เล็กกว่า นี่ก็รอบๆนะผม นี่นะสถานีรถไฟมหาชัยครับ อันนี้ก็ภายในสถานี อันนี้นะครับ แล้วก็บรรยากาศคึกคักนะช่วงนี้ มีร้านต่างๆมาขายเยอะแยะนะ ก็เรียกได้ว่าเป็นตลาดร่มหุบแบบมินินะครับผม <laughs> แล้วก็นี่ก็มีพนักงานรถไฟนะครับเตรียม อำนวยความสะดวก นี่ก็เครื่องกั้นนะแบบ แมนนวลนะฮะ <laughs> ก็คือใช้คนกั้นนะครับผม เดี๋ยวก็จะมาดูบรรยากาศในช่วงรถไฟมานะ นี่ตอนนี้ร้านขาย ต่างๆก็เริ่มที่จะทยอยเก็บกันแล้วนะผมเพื่อทำการหลบรถไฟที่กำลังจะเข้ามานะครับ ก็สำหรับขบวนรถไฟที่จะเข้าเนี่ยก็เป็นขบวนรถชานเมืองแม่กลองที่ 4313 ต้นทางจากวงเวียนใหญ่ปลายทางมหาชัยนะ นี่ตอนนี้บรรดาแม่ค้าที่ตลาดเนี่ยก็กำลังทยอยเก็บของกันแล้วนะผมเอาของออกจากบริเวณรางรถไฟนะ แล้วก็ขบวนรถจะเข้ามาในเวลา 10:36 น.นะ มาดูบรรยากาศการเก็บร้านนะครับผม ช่วงนี้รถยังไม่มานะก็ยืนถ่ายได้นะ นี่จากเมื่อสักครู่นะที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยเป็นลักษณะเป็นตลาดนะฮะตอนนี้ก็กลายเป็นทางรถไฟโล่งๆแล้วนะ นี่นะเดี๋ยวก็มาดูการหุบร่มนะหุบผ้าใบ เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับแล้วก็หนึ่งเสน่ห์ของเส้นทางสายนี้นะที่เป็นลักษณะของตลาดที่อยู่ใกล้ทางรถไฟนะครับ อันนี้ตอนนี้เราเห็นเป็นดวงไฟเล็กๆนะครับมาแล้วนะ ก็คือขบวนรถที่กำลังจะเข้าสถานีมหาชัย คาดว่าตอนนี้รถน่าจะจอดอยู่ที่ นิคมรถไฟมหาชัยนะครับ อันนี้นะ ตอนนี้พนักงานเนี่ยก็ไปประจำอยู่ที่ไม้กั้นนะครับผม อันนี้นะ แม่ค้าก็เริ่มจะหุบผ้าใบนะ ดูบรรยากาศการเก็บตลาดนะครับผม เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะอันซีนนะเพราะว่าไม่ค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่นะครับผม หลักๆเนี่ยก็จะมีที่แม่กลองกับที่มหาชัยเท่านั้นนะที่ผมเห็นมา เริ่มเก็บลมกันอย่างคึกคักนะตอนนี้ ขบวนรถน่าจะออกจากที่หยุดรถนิคมรถไฟมหาชัยมาแล้วนะผม นี่นะครับก็มีพนักงานประจำสถานีเนี่ยมายืนโบกธงนะ แต่บรรยากาศในช่วงเช้าๆนะ ปกติผมก็เคยมาถ่ายแต่ช่วงเย็นๆนะวันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมาดูช่วงเช้าๆบ้าง เป็นบรรยากาศที่คึกคักแล้วก็เต็มไปด้วยผู้คนนะ เนี่ยตอนนี้ไม้กั้นน่าจะกำลังลงแล้วนะ มาแล้วครับขบวนรถนะ ขบวน 4313 วงเวียนใหญ่มหาชัยนะ เดี๋ยวผมต้องหลบก่อนนะผม ก็เข้ามาแล้วนะครับ รถดีเซลรางนะ
ทีมข่าวชานชาลาผู้ได้บัตรออกจาก
สุดยอดครับผมนี่นะ ก็เข้าจอดที่สถานีมหาชัยนะ
ติดต่อสัมภาระท่านนำติดตัวมา
ก็เป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับผมบรรยากาศคล้ายๆกับสถานีรถไฟแม่กลองตลาดร่มหุบนะ
ผู้โดยสารมีความประสงค์เดินทาง
ก็ถ่ายมาให้เพื่อนๆทุกท่านได้ชมบรรยากาศกัน
จัดให้บริการสถานี
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผมสวัสดีครับ